สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ หลักการพัฒนาที่สืบสานมาจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรช่วยให้ประชาชนเอาชนะความทุกข์ยากเกิดความยั่งยืนเป็นชัยชนะของการพัฒนา
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ทรงสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผ่านมูลนิธิชัยพัฒนาในการช่วยเหลือประชาชนให้อยู่ดีกินดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีให้เกิดเป็นชัยชนะของการพัฒนาตามชื่อมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อสร้างความสงบความเจริญความอยู่ดีกินดีและสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยแน่วแน่ในการสืบสานรักษาต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร การดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนาตลอดระยะเวลากว่า สามสิบหก ปีเกิดโครงการต่างๆทั่วทุกภาคของประเทศทางด้านน้ำป่าสิ่งแวดล้อมที่ทำกินความรู้ด้านการเกษตรเพื่อให้มีแหล่งอาหารแหล่งรายได้พลิกฟื้นความยากเข็ญของประชาชนสร้างชีวิตใหม่ให้ยืนหยัดได้อย่างมั่นคงและยังเป็นตัวอย่างแก่บุคคลและชุมชนต่างๆให้ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืนแม้ยามเกิดวิกฤตเข้ามาในชีวิต กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเล่าถึงพระราชกระแสรับสั่งสุดท้ายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่า งานยังไม่เสร็จหลักการคือยังต้องทำงานไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดเพราะปัญหาของประชาชนปัญหาของประเทศชาติแก้ไขไม่มีวันหมด หากทำไปเรื่อยๆช่วยกันบ้านเมืองก็จะเจริญ
พระองค์ท่านไม่มีคำว่าปกครองแผ่นดินเพราะว่าพระราชอำนาจก็ไม่มีแล้วนะครับหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ได้แต่ครองเพราะนั้นใช้ความรักความเมตตาและเหนือสิ่งใดมีคำว่ารับผิดชอบ รับผิดชอบต่อแผ่นดินเนี่ย แล้วทำไมต้องรักษาแผ่นดินเพราะเป็นปัจจัยของชีวิตเท่านั้นเลยแผ่นดินประกอบด้วยอะไรครับดินน้ำลมไฟเราลองถามตัวเองครับทุกวันนี้อากาศ ที่เราหายใจอยู่อาหารการกินน้ำท่าที่เราดื่มอยู่บ้านอยู่อาศัยก็มาจากแผ่นดินทั้งนั้นเลยถ้าแผ่นดินไม่ สามารถจะอยู่ได้นั้นเราจะอยู่ได้อย่างไร เพราะหาเงินหาทองจะประกอบอาชีพไปก็ทำไปเถิด แต่ทุกอย่างต้องพะวงว่ายังไงแผ่นดินยังอยู่ แม้ถ้าต่างประเทศก็จะมีคำว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทำยังไงให้ความยั่งยืนเกิดขึ้นคือว่าแผ่นดินอยู่คู่กับเรานะครับ เลี้ยงดูชีวิตของเราได้ตลอดไป พระองค์ท่านได้ทำให้ต้นแบบให้เราดูแล้ว ก็เหลือแล้วว่าเราขอเดินตามรอยพระพระยุคลบาทนะครับ เอาบทเรียน ที่พระองค์ท่านได้ทรงสอนนั้นนำมาใช้ต่อแล้วก็จะอยู่ได้ นะครับ ตั้งบนฐานของคำว่าประโยชน์สุข
แนวคิดและทฤษฎีของการพัฒนาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานไว้ให้กับคนไทยและประเทศชาติ อาทิ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกป่าในใจคน การระเบิดการข้างใน ไม่ติดตำรา การพึ่งพาตนเอง ยึดประโยชน์ส่วนรวม เหล่านี้ล้วนมีความเรียบง่าย ไม่ยุ่งยากซับซ้อน สมเหตุสมผลแก้ไขปัญหาได้จริง ทำให้เกิดเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นชัยชนะของการพัฒนา ที่ชาวไทยและนานาชาติล้วนประจักษ์ และสามารถนำไปปฏิบัติให้เกิดผลได้จริงอย่างเป็นรูปธรรม